สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายมื้อนี้แม่พลอยก็พามาเดินสกายวอล์กนะคะ อุ้ยบางคนก็กลัวแท้กลัวว่า ตอนนี้แม่พลอยไม่กลัวแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่กลัวมากเลย เพราะว่าได้เดินบ่อยๆ ก็เลยไม่กลัวไงสู <laughs> ได้เดินบ่อย <laughs> มาแล้วแม่ ได้เดินบ่อยๆเลยไม่กลัวไง อืม เนี่ยนะ สวยมากค่ะ เพื่อนๆค่ะ เบิ่งนะ อันนั้นเป็นฝั่ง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 ลาวนะ ฝั่งลาว สวยไหม อืม สวยมากเลย เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ก็เดิน ออกจากนี้ก็เดินไปนู่นออกนู่นนะคะ เห็นไหมนี่นี่ก็ผ้าใหญ่นะ มาขอพรกันได้จ้ะ
ที่เช้านี้ที่มันที่เรานั่งไอ้ที่
ทางนู้นก็เดินทางเข้าทางเข้าไปทางนู้น
ใช้เรือเนี่ยมันไหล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 ไม่พายนะ
นะคะ
นะปล่อยให้เรือไหลไป
น้องอ่ะไม่มาเลยมึงดูดิ มาแม่ลูกมันบ่เป็นอย่างดอก
อ่ะกลับไปน่ะ
<laughs> น้องเขากลัว
สองยายก็กลับไปแล้วมั้งสองยายก็ไปแล้วเนี่ยไม่ขึ้นมาละ
นั่นน่ะดูดิเรือฝั่งลาวมานะเนี่ยเรือฝั่งลาวมานู่นนี่เห็นไหม
สองยายน่าจะกลับแล้ว
คือฝั่งลาวมานี่เขาก็จะเข้าคลองนี่ไปนี่ไปโผล่ไหนไม่รู้อ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยมันคลองมันคลองนี่
ทางเนี้ย
ขายขายของตรงนี้
จ้า
เขามาขายของเลยตรงนี้
แมน
เนี่ย ที่ใส่งอกเมื่อกี้นี่
มันมันด่านแบบว่าใครอยากไปเที่ยวฝั่งลาวก็ไปเสียค่าด่านนั้นก็ขึ้นไปเที่ยวได้ก็กลับมาประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนั้นนั้นพลอยเคยไป สวยไหมเพื่อนๆ ใครอยากมามาได้เด้ออำเภอเชียงคานสกายวอล์กนะคะ ได้มาแล้วก็ถ่ายให้คุ้ม ได้มาแล้วก็ถ่ายให้คุ้มวิดีโอลงรัวๆ
ยาวราวบันได
<laughs> วิดีโอลงรัวๆพระใหญ่ก็พระประธานพรนะคะ นี่พระประธานพรนะคะเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ดูน้องชายฉัน <laughs> ทำไมต้องเดินไปทางคานมันเล่าอุ้ย มา พาเดินพาเที่ยว พาชม ที่ไหนสวยๆแม่พลอยไปหมดไม่ว่าใกล้หรือไกลนะคะ เพราะว่า สาย สายเที่ยวสายบุญนั่นเองนะคะ ชีวิตของแม่พลอยละละ สายยาก็คือแม่พลอยอิสระนะคะ คนไม่มีการมีงานแต่มีตังค์ใช้อะเอาไหมเออ แบบนี้เอาไหม จะมีสักกี่คนอ่ะเอามาเลย
ตกใจหมด
สบายสบายสไตล์แม่พลอยจ้า
หนึ่งสองพ่อพ่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้กัน
พ่อไป
หายป่ะ
ไปถ่าย
โอ้นมาทางนี้แห้งเห็นดีเสือแห้งเห็นดีเห็นดีเห็นดี
มันก็เริ่มเสียว
โอ้นอันนั้นน่ะ
ปวดเข่าแล้ว
เรือฝั่งลาวเรานั่นน่ะ
อย่าอย่าอย่า
มานี่ด้วยมือ
เรือฝั่งลาวเรานั่นน่ะจะไปนู่นน่ะ
อ่า
เห็นปะ เออเรือฝั่งลาวนะคะ
อะไรวะ
นะ
เออ
อ่า
ใหญ่เท่ากันเท่ากับอันนู้นอ่ะอันอันอันนี้กันอันกลางอ่ะพูดนะ
หนึ่งสอง